มาพี่น้องมามาวันนี้นะครับ มีกับข้าวนะครับทำตั้งแต่เช้านะครับ มีหลายอย่างนะครับ นี่นะครับ ต้มกระไหลบ้านนะครับ มีกึ๋นใส่ฟักนะครับ นี่สุดยอดแห่งความอร่อยเลยนะครับ นี่แซ่บเดี๋ยวชิมมันก่อนฟักเนี่ย โอ้ย ชิม หอม พี่น้องมานี่ มีนะครับ แล้วก็นี่เด้อน้ำพริกปลาทูเนี่ย เห็นไหม น้ำพริกปลาทูครับ นี่ตัวใหญ่ๆนะครับ เห็นไหม ไออุ่นๆนะ กินกับผักเคียงนะวันนี้ น้ำพริกกะปิครับพี่น้อง อู้ น้ำพริกกะปินะครับ ผมกินก้างเลยผม มีแตงปลูกเองนะครับเนี่ย แตงปลูกเองหน่อไม้ข้างบ้านนะครับ อันนี้ซื้อมานะครับ และนี่ครับไฮไลท์นะครับชะอมนะครับ หรือผักเน่าคนอีสานเรียกผักเน่าผักคะนะครับ ถั่วฝักยาวปลูกเองนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับปลูกเองยกเว้น ไอ้นี่ ดอกไอ้ข้าวโพดนะครับ มาพี่น้อง มาหนึ่งสองสาม แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ แตงกรอบๆ ครับ ร่อยจังหุ่งพี่น้องเอ้ยลำแต่แซ่บอีหลีนะ อร่อยเฮ้ หน่อไม้นี่ ต้มเอง นะ หน่อไม้ต้มเองนะพี่น้อง นี่ กรอบ แล้วก็ทอดไข่เนี่ย อันนี้พัญญาทอดนะครับ น้ำพริกกะปิห่อหนึ่งวันนี้เปรี้ยวสักนิดนึงนะครับ คำใหญ่ๆเลยพี่น้องนะอ่ะ ตามด้วย แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อ ขออนุญาตกินก่อนมาเนี่ยเดี๋ยวมื้อหน้ามารีวิวใหม่ คุณมือครับมาเนี่ยทุกวันเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ การกินอยู่ของเอสนาแกนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ